โอเคทุกคนเราเจอทางขึ้นที่แท้จริงแล้วนะครับนี่ อันนี้คือจุดเริ่มต้นนะก็เหมือนเราจะเจอทางที่เหมือนจะขึ้นไปได้ต่อนะน่าจะเป็นขึ้นไปชมชมวิวแหละครับตอนนี้ก็เดินวนครบรอบดูวิวอะไรเรียบร้อยแล้วนะคือแบบ
ที่ถ่ายรูป
เออคือผมว่าสวยคือผมชอบวิวเมืองอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วเอ้ยตรงนั้นวัดอะไรอ่ะเพื่อนเดี๋ยวเราต้องตีนะครับอธิษฐานก่อนนะครับปุ้ง สามรอบนะครับปึ้ง อันนี้เบาไป ปึ้ง โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็แยกกับซีล่าเรียบร้อยแล้วนะก็ซีล่า
เดี๋ยวซีล่าตาม
ขี่ขี่มอไซค์ไปน่าจะไปถึงล่วงหน้าแล้วแหละส่วนเราพวกเราก็เดินไป
เราไปไหนกัน
เราจะไปกันที่ร้านมนนมสดนะครับทุกคนก็คือที่แรกผมกะว่าจะไปหาแบบ อะไรทำก่อนแล้วค่อยไปมนนมสดแต่ว่าแบบทุกคนเขาอยากกินของหวานกันมากก็ผมก็ไม่ขัดเพราะว่าผมก็อยากมนนมสดอะร้านโปรดผมเลย
ประมาณแปดร้อยเมตร
ประมาณแปดร้อยเมตรก็ถึงแล้วก็อันนี้เดี๋ยวผมจะเดินจากวัดสาเกตไปเลยนะก็คือไม่มีการนั่งรถแต่ว่าซีล่าเขาบิดมอเตอร์ไซค์ไปสำหรับใครที่มาแล้วแบบอยากประหยัดงบเรียกว่าไงอยากเดินเอาบรรยากาศดีกว่าเรียกว่าประหยัดงบเลยเพราะจริงๆแบบนั่งมอเตอร์ไซค์นั่งตุ๊กๆมันก็ไม่กี่บาทหรอกแต่ว่า ใครอยากมาเดินชมวิวก็เนี่ยเดินมาตามรถแบบของพวกผมได้เนี่ยคือคนขับมอเตอร์ไซค์มันก็ไม่ได้ดูอะไรพวกนี้หรอกแต่คนเดินอ่ะมันแบบมันเจออะไรมันก็เข้าเข้าได้เลยไงเจออะไรสวยๆแล้วก็เดินเข้าได้เลยก็นั่นแหละเป็นเขาเรียกว่าเสน่ห์ของการเดินทางมันอยู่ที่ข้างทางเว้ยมันอยู่ที่เป้าหมายอย่างเดียว ก็เดี๋ยวผมเดินไปเจอกันอีกทีที่มนนมสด โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราก็ใกล้ถึงมนนมสดนะซึ่ง มนนมสดเนี่ยน่าจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าศาลากลางหรือเปล่านะ ซึ่งศาลากลางเนี้ยจะอยู่ถัดจากนู่นเลย ฝั่งนู้นแลนด์มาร์กอีกหนึ่งที่ของประเทศไทยนะก็คือ เสาชิงช้านั่นเองนะทุกคนอย่างที่รู้ว่าเสาชิงช้าอยู่หน้าวัดอะไรครับทุกคนวัดสุทัศน์นะหน้าวัดสุทัศน์ก็เป็นเสาชิงช้านะครับ ศาลาว่าการกรุงเทพมหานครนะทุกคน ก็นี่แหละเขาเรียกว่าศาลาว่าการซึ่งฝั่งตรงข้ามก็คือมนนมสด ซึ่งไม่รู้ว่าซีล่าถึงยังนะเดี๋ยวขออนุญาตโทรหาซีล่าก่อน
ก็พร้อมพอทำเสร็จพร้อมก็ใส่น้ำแข็งได้เลย
เอาเนยนมสองครับ
แต่อันเนี้ยนมสดที่ตัด
ทานนี่ครับ
อันนี้สดสด ครับผม อันนี้เย็นเย็นอยู่ใส่รวมกับอันนี้ไว้ก่อน นะฮะ เป็นสามร้อยสี่สิบห้าบาทครับ
ไปดู ที่เห็นเราก็มีสั่งขนมขนมปังเนยนมแล้วก็มีสั่ง นมสดร้อนไอซ์สั่งเป็น อะไรนะนมโอ๊ตเย็นใช่ไหม คือผมอ่ะจะบอกว่าที่ผมสั่งขนมปังเนยนมใช่ไหมแล้วก็นมสดร้อนอ่ะเพราะว่าคือขนมปังเนยนมมันหวานใช่ไหมและกินตัดกับนมสดจืดๆอ่ะโคตรอร่อยอ่ะทุกคน
ผมอะไรวะ
เออ แล้วแอบแล้วตอนนั้นอ่ะผมเคยไปกินที่สาขาเชียงใหม่เขาใส่นมสดอ่ะแต่ใส่ในแก้วเซรามิกอ่ะ
yes yes
โคตรอร่อยอ่ะทุกคนอยากให้ทุกคนมาลองเนี่ยจริงๆมาตัวนี้ก็ได้ feel เหมือนกันอร่อยมากเลยทุกคนคือ อันนี้มันจะหวานใช่ปะเพราะแบบมันเป็นเนยนม
แล้วก็นมเนยอ่ะ
แต่เนี้ย อันนี้มันจะจืด ผมว่าก็ต่างกันพอดี
อร่อยไหมล่ะ
อร่อย ร้อนมากเลย เฮ้ยแสงโคตรสวยอ่ะ เฮ้ยแสงในร้านสวยจริง
เพิ่มเพิ่มขนมปังมันหวานป่าวะ
หวานนะ
แล้วเนี่ย
แต่อันนี้น่าจะหวานกว่าว่ะ
听好多遍，小情歌都没得我们甜，咖啡这加菲的甜甜圈。
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ออกมาจากมนมสดแล้วนะกิน หวานเรียบร้อยค่อนข้างที่จะ พุงค่อนข้างที่จะตึงหนังตาก็ตึงฮะ หนังพุงตึงหนังตาก็เริ่มจะหย่อน
มันต้องหนังท้องตึงหนังตาหย่อนไม่หรอ
ที่ นั่นแหละสักอย่าง แต่เรายังไม่จบวันนี้ เรากำลังจะเดินไปที่เสาชิงช้านะเป็นอีกแลนด์มาร์คหนึ่งของกรุงเทพเลย ก็คือเสาชิงช้าแหละทุกคน เดินจากร้านมนมสดมานี่เดินเอาไว้แป๊บเดียวเนี่ยคือมองก็เห็นแล้วเดี๋ยวพอถึงเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ทุกคนดูนะไปเช็คอินกันสักหน่อยเพราะว่า มาถึงที่แล้วเราจะไม่ไปก็ไม่ได้ไงเพราะมันอยู่แค่ตรงนี้เอง โอเคทุกคนตอนนี้เราเดินมาถึงเสาชิงช้าแล้วนะ น่าจะไม่ได้ข้ามไปเพราะว่า เดี๋ยวมันจะเห็นเสาชิงช้าไม่เต็มเราคงจะถ่ายจากเนี่ย จากฝั่งนี้กันว่าแล้วก็ยืนแล้วก็ถ่ายรูปไปตรงนู้น นี่เก็บฟุตเก็บฟุตเก็บฟุตหนึ่งสองสามเฮ้ยทุกคนตอนนี้ก็จบจากเสาชิงช้าไปแล้วนี่แต่ว่าถ้าถ้าว่างจริงๆก็อาจจะเดินไปแถวสตรีวิทย์อะไรนะหยอกหยอกหยอก
Yes
อะไรเลย เฮ้ย โอเคครับทุกคนก็ คลิปวันนี้ก็ถ่ายใหม่ดีกว่าวะเอาใหม่เอาอันนี้เอานี้นะบุ๊ก โอเคครับทุกคนแล้วก็อันนี้ก็คือเสาชิงช้านะก็วันนี้ก็เวลาน่าจะหมดลงแต่เพียงเท่านี้ก็เดี๋ยวผมน่าจะหารถไฟฟ้ากลับแล้ว ก็คลิปวันนี้ก็ค่อนข้างสนุกเลยนะเป็นการ เที่ยวหลังจากสอบกลางภาคน่าจะเป็นกลางภาคครั้งสุดท้ายในชีวิตมัธยมพวกเราแล้ว
มันไม่น่าจะมันใช่เลยแหละ
เออมันใช่เลยแหละมันก็มันก็คือคงไม่มีกลางภาคหลังจากนี้แล้วก็ ก็ถ่ายไว้ถือว่าแบบเป็นความทรงจำแล้วกันเป็น ช่วงเวลาที่มีความสุขเพราะว่าได้มาเที่ยวกับเพื่อนๆทั้งสามคนนะครับรวมกันรวมผมด้วยเป็นสี่ อืม ก็เอาจริงๆก็เสียดายว่าเวลามันหมดก่อนถ้าเวลาเหลือกว่านี้จะเดินไปแถวสตรีวิทย์อะไรอย่างงี้ รอเล่นโอเคเอาเป็นว่าคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ใช่ไหม Horjus Gang Horjus Gang ลาไปเท่านี้โย่